สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่อง ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ วิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยคุณครู Preeyaporn Ngamkayan ค่ะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ มนุษย์สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ต้องอาศัยปัจจัยต่างๆ ที่จำเป็นดังนี้ 1. อาหาร 2. น้ำ 3. อากาศ ปัจจัยที่ 1 อาหาร อาหารเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโต แข็งแรง และดำรงชีวิตอยู่ได้ นักเรียนควรเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ คืออาหารหลัก 5 หมู่ จะช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและแข็งแรง การรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ เช่น มันฝรั่งทอด อาหารหมักดอง ทอฟฟี่ อาหารเหล่านี้จะทำให้รู้สึกอิ่มท้อง แต่ร่างกายจะไม่ได้รับประโยชน์จากอาหาร จึงก่อให้เกิดโทษต่อร่างกาย ปัจจัยที่ 2 น้ำ น้ำเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของร่างกาย และช่วยทำให้ร่างกายของเราทำงานได้ตามปกติ ช่วยในการลำเลียงและขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย ใน 1 วันเราควรดื่มน้ำสะอาดประมาณ 6-8 แก้ว ปัจจัยที่ 3 อากาศ อากาศเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการดำรงชีวิตของเรา เราต้องการอากาศในการหายใจ เพราะแก๊สออกซิเจนที่อยู่ในอากาศมีความจำเป็นต่อร่างกาย ทำให้ระบบอวัยวะต่างๆภายในร่างกายทำงานได้ตามปกติ ร่างกายของเราเจริญเติบโตได้ เพราะเราได้รับประทานอาหารทุกวัน ดื่มน้ำสะอาด และมีอากาศหายใจ หากเราขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป จะทำให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างยากลำบาก และอาจทำให้เราเสียชีวิตได้ในที่สุด